วันนี้ผมไป เห็น ก็เรียกว่าไงฮะ อันหนึ่งที่น่าสนใจ จากของแบไต๋เขาโพสต์มาแล้วผมก็ไปแชร์ต่อนะครับ เขา พูดถึง เรื่องราว ของประเทศญี่ปุ่นนะ บอกว่าญี่ปุ่นนี่เขามีวัฒนธรรมของ ความละอาย สูงมาก แล้วความละอายเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบของคนญี่ปุ่นทุกคนไม่เฉพาะ แค่ผู้นำยิ่งเป็นผู้นำเนี่ยยิ่งต้องมีความละอายสูงและรับผิดชอบสูงด้วย นะ ก็ ดูแล้วก็มันค่อนข้างจะสอดคล้องกับผู้นำนะ ที่ กำลังเป็นปัญหาในบ้านเราอยู่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ญี่ปุ่นกับวัฒนธรรมความละอาย สะท้อนผ่านความรับผิดชอบของผู้คนที่ไม่ใช่แค่ผู้นำเวลามีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น ก็มักจะเห็นคนญี่ปุ่นออกมารับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับประเทศ ผู้บริหารหรือคนธรรมดา เพราะว่าเขาโตมาจาก วัฒนธรรมแห่งความละอาย สอนให้คิดถึงคนกลุ่มมากมากกว่าตัวเอง และต้องไม่ทำให้ใครเสียหน้าเพราะการกระทำของเรา ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับการทำให้ตัวเองหรือองค์กรอับอาย ถือเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าการทำผิดซะอีก เพราะว่ามันหมายถึงการละเลยหน้าที่ และทำลายความไว้ใจของกลุ่ม ใครทำพลาดไม่รับผิดชอบ จะถูกมองว่าไม่ควรคู่อยู่ร่วมกับคนอื่นๆงั้น เด็กญี่ปุ่นครับก็จะถูกฝึก ให้มีความรู้สึกไว ต่อความละอาย ตั้งแต่ยังเล็ก ให้เรียนรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นอยู่เสมอ นะครับ ก็เรียกว่า ความละอายเป็นองค์ประกอบสำคัญของวัฒนธรรมญี่ปุ่น แต่ว่าปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่หันมาสนใจเรื่องปัจเจกเฉพาะบุคคลมากขึ้น แต่ว่าระบบ ความละอายที่เป็นกรอบกำกับอย่างชัดเจน แม้จะถูกลดความสำคัญลงแต่ก็ยังเป็น ความหวังและเป็น เรื่องที่คนญี่ปุ่นยึดถืออยู่ นะฮะ ที่เอามาจาก Newsletter ของ Japanitic นะครับ ก็เอามาฝากกัน จะทำไปสายเขาแชร์ผมมาแชร์ต่อเพราะว่า ดูมันสอดคล้องกับว่า